กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผมยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่เกม maneater Part ที่เท่าไหร่วะ part ที่สามนะฮะ โอเค เราจะไปกันที่ quest ของเราเลย เหมือนพ่อไม่เหมือนลูก ไปส่องพ่อใหญ่พีทนะครับผม ว่าเขากำลังทำอะไรอยู่นะนะ เฮ้ย อันนี้ quest รองใช่ปะ เอ่อทะถิ่นฐานของนก อะไรคือถิ่นฐานของนก เราเป็นฉลามไม่ใช่หรือ โอเค เราไปที่ quest กันก่อนฮะ ดำน้ำลงไปข้างล่างนี่มีอะไรนะ ไม่มีแม้กระทั่งปลาเลยเลย นั่นไงปลาดุก ขอกินบ้างนะโอ้ย คนว่ะ อืม คนแถวนี้ทำไมมันเยอะจังวะ ขอร้องเลย เฮ้ย ข้างหน้าครับ เอ้ย ถึง quest ยังวะเอาถึง
Back on board the Cajun
โอ้เข้าเนื้อเรื่อง
That's Kyler,
กลับมายังเรือ
my son.
เอ่อปักเคีย นั่นเอ้ย
He's just here for the summer.
นั่นใคร เป็นลูกชายเอ่อลูกชายของฉันนะ
Studies marine biology.
มันช่วงซัมเมอร์มันศึกษาเกี่ยวกับเอ่อวิทยุอะไรสัก อย่าง
Look at that. I got one hand can still tie a hook. He got two and can barely tie his shoes.
ฉันมีมือเดียว อีกข้างหนึ่งก็มีตะขอยังสบายเลย
Must get that from his mama. Yeah.
ใช่
He used to help my daddy year round.
ฉันเคยช่วยพ่อตลอดทั้งปี
Spent a lot of time together.
เราใช้เวลามากมายอยู่ร่วมกัน
But we wasn't close.
แต่เราก็ไม่ได้สนิทกันเลย
He was a shark hunter.
เขาเป็นนักล่าฉลาม
That's all he was.
นั่นคือทั้งหมดที่เขาเป็น
If anybody was gonna catch the mega, it'd be him.
ถ้าใครจะจับตัวระดับเมกาได้แล้ว ก็
Thought it was a government experiment, got serious.
คนนั้นก็คง เป็นเขานะ
Boy, he wanted that shark.
เนี่ยคิดถึงยังเลย
Wanted bad.
เฮ้ย
Found it once.
เราสามไปขึ้น
Didn't catch it, no.
โอ้ my god คิดถึงพ่อจังเลยนะ
What happened to your father?
เออเกิดเกิดอะไรขึ้นกับพ่อของคุณครับ
What happened?
Look, uh,
เกิดอะไรขึ้นครับ ฟังนะ
I ain't got time to answer questions all day.
ฉันไม่มีเวลา มาตอบคำถาม
Got work.
โง่ๆของนายทั้งวันนะ ฉันมีงานต้องทำ สตาร์ทเครื่องมาเอายังนะ ยังไม่สตาร์ท
LeBlanc,
เอา อะ
our young bull is the inheritor of a long family tradition,
แล้ว เรื่องดำเนินการไปที่เอ่อ
struggling to find her place in the world.
ตอนที่ สี่แล้วนะครับ ท้องทะเลแปรปรวน เอ้ย แปรผัน คืออะไรอ่ะ กัดกินองค์กรอาชญากรรม คือตรงนั้นใช่ไหม แต่ว่าเราจะไปที่ quest หลักของเรานะฮะ อึ๊บ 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 มาแล้วจ้ะ เฮ้ย หลบหลีก เป็นไง อย่ามายุ่งกับฉันนะ ฉันจะไปทำ quest เออ ยังไงวะ เราต้องข้ามอันนี้ไปครับ ไป ผจญ เอ่อ มันเป็นแผนที่ใหม่หรือเปล่าวะ มาครับ
Shores was built as vacation residences for wealthy out-of-towners.
ชายหาดโกลเด้นเหรอ เอ้ยมันเป็นที่ใหม่เลยนี่หว่าโอเคอีกสองร้อยเมตรฮะ ไปทางนี้หรือเปล่าวะเฮ้ยมีกล่องวะเก็บกล่องไปด้วยรายการทางผ่านของเรา บวกเพิ่ม อันละสองร้อยสี่สิบบางอันก็สองร้อยแปดสิบเอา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 แหลกเอา อะไรกันนะโหลดอะไรอ่ะเอ้ยข้างหน้ามีกล่องครับ แล้วก็มีประตู เปิดไม่ได้แน่เดี๋ยวขอไปดูแป๊บมันต้องใช้เอ้าเปิดได้ว่ะนี่เปิดได้โอเค mark ไว้ก่อน นะฮะร้อยสามสิบเมตร อืมนี่มันเป็นเขตเอ่อสืบสวนป่าวะมีแต่สีเหลืองๆนี่ครับอยู่ในเขาติดที่สืบสวน นี่ปะเราต้องเข้าอุโมงค์นี่ใช่ปะ ลืมดำเข้าสู่ถ้ำโว้
Provides a brief respite from the storm.
ถ้ำใต้น้ำอันนี้ช่างสะอาดซะเหลือเกิน คือยังไงสิเปิด quest ขึ้นมา นี่คือ quest ของเราใช่ไหมเอาละเริ่ม quest กันเลยดีกว่า นะครับไปกันเลยนะฮะ quest เราเฮ้ย อันนี้มันปลาใหม่นี่หว่า ปลาแมคเคเรลนะฮะ คอสวบนะครับได้เท่าไหร่ได้เจ็ดสิบกับไขมันสี่สิบแปด นี่ปลาเก๋าเวลหกครับ อีกกี่เมตรวะน่ะเฮ้ยได้ไงเจอแล้วครับ quest เรา โอ้ นี่มัน โอ้โอ้ย โอ้ยอะไรอ่ะจะเอาใช่ปะ จูก่อน
Using her quickness, the
เฮ้ยจังหวะนี้ครับง่าบครับยังไงอันนี้ฉลามอะไรวะ เดี๋ยวนะ ไปไหนเลยอ่ะอ๋อนี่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 ฉลามเมาโกะเหรอมาโกะอะไรวะ <laughs> ฉลามญี่ปุ่นเหรอ สวมครับ ฉีกกระชากลากถู ยังไงเข้ามาครับ โอ้ฉลามมาโกะ เฮ้ยนี่เป็นอาริกาโตโอ้ คำสิบิดาโอ้ยอันนั้นญี่ปุ่นหรือวะเอ้ยเกาหลี มาดีโอ้ยโอ้ยมาว่ะ ฉลามมาโกะขอข้าไปกินกันก่อนละกันนะ อีกหนึ่งตัว ยังไงโอ้โหหลบมาจังหวะนี้เข้าสวนครับ attacker เข้ามาเข้ามา เดี๋ยวเดี๋ยวหาอาวุธก่อนเตะตะกร้อฮะปลาเก๋ามาดิปลาเก๋ามาหน่อย ไปไปก่อนจังหวะนี้เข้าไปงาบแล้วก็ถอยออกมาฮะเป็น step นั่นเอง เฮ้ยหลบหลีกสวนครับ เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ ยังไง เฮ้ยมันจะพุ่งวะนี่ไงพุ่งไม่โดน แล้วก็สวนนะครับอืมเจ็ดสิบสามอืมอืมอืมฉลามมาโกะไงสิเราเวลเท่าไหร่วะลืมสิบเอ็ดหรือสิบวะ เฮ้ย หลบฉลามมาโกะโอ้อาริกาโต
Golden Shores, Incorpus, Mako, and Shilong can train it to guard their community.
อาริกาโตอาริกา โต quest เสร็จสิ้น ก่อนไป quest ต่อไปขอเอ่อท้าทายนักล่าระดับสามดิ มาสวบเข้าไปข้าเอาข้าไปเลยเอาอยู่ไหนวะนี่ข้าวครับแล้วก็ เหวี่ยงเตะตะกร้อไปเราต้องหลอกล่อหลอกมากินเข้าไปกินเข้าไปไงลากลงมาในน้ำครับอร่อยอร่อยเลยทีเดียวเชียว มาอีกครับยังไม่ถึงระดับสาม อืมภัยคุกคามมาแล้วฮะ มีนักล่ามาล่าแล้วครับเลเวลสิบสองแล้วฮะ มาครับ อย่าไปสนใจ เตะแล้วก็ไป หืมของงามเลยดิ หืมหืม จะไปไหนพอนุ่ม พอนุ่มโอ้ย โอ้ มันยิ่งแห้งเถอะวะหืมข้าไปครับ สะบัดบ๊อบอืมเตะแล้วก็สะบัดบ๊อบ ขอหน่อยแล้วกัน เตะเข้าไป จมไปหนึ่งครับเหลืออีกสอง ยังไม่มาหรอวะเอ่อนักล่าฉลาม กินเข้าไปก่อนครับ คลิกขวา เตะตะกร้อเข้าไปเอ้ยเรือจะพัง คลิกคาบเข้ามาแดกครับ อืมเรือระเบิดเสียหน้า เอาตัวนี้แล้วก่อนตัวนี้ก่อน ชึบ ฟาดฟาดฟันทันใจ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 ลงมาก่อนแล้วก็ เตะเข้าไปเล็งครับ ยังเหลือนะฮึบตัวกระเด้งกระเด้งกระดอน ชึบชึบชึบยังไม่มาอีกเหรอวะ เมื่อไหร่มันจะมาฮะขั้นสามนี่ ขอกินก่อนเพิ่มเลือด เออ เฮ้ยจะตายปะเนี่ย ไม่ตายหรอกนะ เรามันเทพอยู่แล้วอืม ขออาวุธหน่อยปลาเก๋าปลาเก๋าริมเขื่อน ฟ้าตกไปอู้ตกมาหนึ่งคนเอาไม่ใช่อันนี้ปลาเก๋า ชึบ ฟาดขอขอเก็บสามลำสามลำปะวะสามลำครับสามลำอันนี้สามลำ หืม เวลสามตอนไหนจะมา อยากได้ของ เหลือเกิน มาเอาอีก เอาอีกสักที ตัวนั้นนั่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 นมันไม่มาให้ครับ เอ้ยมาแล้วอืม เฮ้ยมาแล้วมาแล้วแล้วบุกกี้พอลโอ้มาเลยครับพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มหนวดหนุ่มหนวดเครา อ้าว นักจับกุ้งสุดอำมหิต บุกกี้พอล จับกุ้งหรือมาจับฉลาม มาดิ ฮึบ ใหญ่วะ ไหนวะบุกกี้พอลขอก่อนแล้วกันนะ ฟาดก่อนแล้วกันนะบุกกี้พอนะ จบสิ้นกันทีชีวิตมึงวันนี้นะเรียบร้อยฮะ โอ้โหไปที่เรียบร้อยครับได้ระบบย่อยอาหารแร่ธาตุเฮ้ยระบบระบบย่อยแร่ธาตุ <laughs> แร่ธาตุนะฮะมาครอบครองกันเลย โอเคเราหนีกันดีกว่าเราไปยุ่งเดี๋ยวเรามาเก็บอีกเวลสี่ แต่ไม่ใช่วันนี้นะ ขอลงไปดำน้ำให้ลึกที่สุดครับ ยังไง หมดยังโอเคหมดแล้วครับ เฮ้ยอันนี้จะเอาใช่ปะ จะเอาใช่ปะมาดิ หลบหลีกไงปลาอันปลาอะไรวะเนี่ยอันนี้มันเป็น quest นี่ว่ะ มาถือว่าทางผ่านก็กินไปเลยครับ หืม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 สวบครับสวบ มามา ลอยมาอย่างนี้ก็จัดไปก่อนครับอืมคาบเรียบร้อย กลับบ้านกันดีกว่าครับทุกคน ไป มาถึงบ้านกลับมาแล้วจ้า ชื่
Aquatic space is the ideal stage for the shark to
อ เวล ยี่สิบป่ะวะถึงจะ
and harness her full potential.
อัพเอ่อเป็นอีกขั้นหนึ่งนะครับฉลามน้อยของเรา กลายเป็นพี่ฉลามอันนี้เป็นฉลามหนุ่มอยู่ครับไม่ใช่ฉลามน้อยฉลามหนุ่ม โอเคมาดู วิวัฒนาการกันเอ่อเราเปลี่ยนอันนี้ดีกว่าว่ะเอาเป็นฟันกรามดีกว่าอัพให้ด้วยครับ แล้วก็อันนี้ย่อยแร่ธาตุอันนี้เป็นย่อยโปรตีน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ไม่เอาเลือดเราสายฟาร์มครับไม่เอาเลือดฮะโอเคโซน่ามาเหมือนเดิม อัพให้ด้วย อัพนี้ครับ อัพไปเลยอัพได้อีกนะ อัพไปฮะโอเคไปที่ quest ต่อไปกันเลยไปทำ quest กันดีกว่าฮะข้างหน้าเลยสามร้อยเมตรขึ้นออกจากบ้าน นี่ไง quest ด้านหน้าปะ หูฉลามหม้อไฟ อันนี้มันหูคนหม้อไฟนี่หว่าเออกินมนุษย์สิบคนครับอืมจ้าเอ จ้าเอตัวเอง รู้ไหมว่ากำลังจะสิ้นใจในไม่ช้านี้นะ เตรียมใจเลยนะครับพวกมนุษย์ ขึ้นมาด้วยความมั่นใจ ตื่นตาตื่นใจกันหน่อยอืมตื่นเต้น สนามกอล์ฟเออ ไม่รอดครับ อีกอืมกินรัวๆ กินแบบกินแบบข้าวโอ๊ยออกซิเจนหมดขอลงไปเติมออกซิเจนแป๊บ มา แล้วก็กลับขึ้นไปกินเหมือนเดิมครับ อร่อยจริงเนื้อมนุษย์เนี่ยเฮ้ยเราไปกินในน้ำเฮ้ยนักล่ามาภัยคุกคามเฮ้ยอย่าเพิ่งยุ่งสิเฮ้ยจะเอาปะล่ะ จะเอาก็เข้ามา ขอ เก็บทั้งสามลำเลยแล้วกันนะ ฮึบ ผู้คุมเรืองั้นเหรอ อันนี้ด้วยเอาไปกินครับ ไหน กินเข้าไป แล้วก็หมุนขึ้นมา ฟาดไปใต้น้ำครับ กินก่อนเพิ่มเลือด เออ เลือดเราไม่เพิ่มเอ้ยไม่ใช่ดิเขาเรียกว่าอะไรวะเราไม่ได้เอา skill เพิ่มเลือดมาครับ skill ติดตัวของเราเฮ้ยยิงรัวจังวะ กินไปก่อนแล้วกัน ปีนแล้วก็ตบครับ หมดยัง ยังอุ้ยมาเพิ่มว่ะ อาจจะเพิ่มขั้นสี่เลยได้นะครับเนี่ย ไม่หรอกนะเป็นไปไม่ได้ ขอขึ้นไปกิน คนด้วยนะอีกสามคนเองครับ อืมอืมอืมอื กินแล้วกินแล้วก็หนีครับ เฮ้ยปลากระเด้งปลากระเด้งกินขึ้นมา เหลืออีกหนึ่งคนสุดท้ายขอก่อน ก่อนลงน้ำโอเค quest เสร็จสิ้นลงไปใต้ทันที นะฮะ
Beautiful animals for tasteless, nutritionless body parts.
โอ้ หลบหลีกครับ เราจะไม่อ่อนอัวเฮ้ยฉลามมาโกะอย่าพึ่งนะ ฉลามญี่ปุ่น โอเค quest เสร็จสิ้นเราหนีก่อนแล้วกันนะครับ จะไม่ยุ่ง เดี๋ยว part หน้าไม่มี content เดี๋ยวเรา part หน้ามาเอาระดับสี่ครับนี่คืออะไรวะ ถ้ำน้ำลายใส่น้ำเอ้ย ถ้ำน้ำลายใส่ถ้ำเฮ้ย อ๋อถมถมน้ำลายใส่ถ้ำ อ่านเป็นถ้ำน้ำลายใส่ถ้ำเฉยเลย ตกภาษาไทยนิดนึง มาเฮ้ยเจอกล่องครับ พึบ หมดยังดาวหมดยัง
The seawolf remains acutely aware.
โอเค เลิกติดดาวแล้วฮะ quest ต่อไปมันอยู่ที่ใดกันเนาะนี่ไงมาต่อเนื่องกัน quest quest ต่อไปครับสี่ร้อยเมตรอ่ะดำเนินการเฮ้ยอันนั้นก็กล่องนี่ว่า ขอหน่อยแล้วกันนะไหนๆก็มาแล้ว เก็บกล่องไปก่อนครับบวกเฮ้ยอันนี้สอง หมื่นแล้วว่ะ
This shark is a sort of super skeleton,
ฟันกรามของเรา นั้นสามารถ
completely lacking in what may be called dietary discrimination.
กันเรือได้นะ แต่ว่า เอามาเฮ้ย เจอขั้วหลีว่ะ มาดิ คู่ดิเก่ากึกตั้งแต่เวลหนึ่งเลยนะตัวเนี้ย เจอกันอีกแล้วนะ อืม ทะเลอะไรนะที่เราอยู่ตอนนี้เออไม่ใช่ทะเลดิชายหาดโดเก้นเหรอโกลเด้นเออใช่ได้โกลเด้นนะประมาณนั้น ข้างหน้ามีกล่องเก็บกล่องไปก่อนแล้วกัน เก็บกล่องครบนี่น่าจะได้ของนะครับผมว่า
The bull shark is able to attain larger maximal sizes through selection.
แบบ ปลด ล็อกอ่า skin ครบเซตอะไรเงี้ย อืม quest นั่นไง quest อ๋อมาล่าปลาอาราคูด้าเอ้ย ปลาแมคเคอเรลนะ ก่อนที่จะล่าก็ต้อง จัดการเจ้าถิ่นก่อนนะฉลามมาโกะ ไฮ ไฮ มาดิผมฉลามเสือนะ ส่วนครับคาบคาบคาบสะบัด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 ทัดถูอะไรวะ หลบหลีกไปไง ฮึบ อึบสวนสวนกัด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  เรียบร้อย เอาอ้าปาก มา ฉลามมาโกะ อาริกาโตะโคไซมัสมา มันทักทายภาษาญี่ปุ่นอะไรนะลืม เอ้ยเร็วเกินไปเปล่าหนู ฉลามมาโกะ มาโกะก็มาโกะครับมาเถอะกินปลาไม่เร็วสบายมาก ไม่เร็วเนอะปลากระป๋องปะวะ เอาไปทำปลากระป๋องวะไม่เร็ว
Unlike the caterwauling whales,
กินรัวๆ ฮะ อีกตัวสุดท้ายอยู่ไหนเอ่ยผู้โชคดี เวลสาม โอเค
nothing gets a kingfish in the mood quite Like watching a seventy-three-year-old hit a double bogey.
quest เสร็จสิ้น quest ต่อไปมี อะไรบ้างนะ
The fact that they turned
นี่ไง quest ขึ้นแล้ว เข้าไปยังถ้ำ ฆ่าปลาไม่เร็ว ถ้ำก็อันนี้ปะ อุโมงค์ระบายน้ำปะ ลงไปก่อนครับ นี่ไง เอาไม่ใช่ปลาครับอ่านี่เต็มเลยครับ หมายถึงกล้อง เอากล้องก่อนเลย เรียบร้อย เรียบร้อยเลี้ยว มีเจ้าถิ่นเต็มเลยฮะ แต่เป็นตัวอัตเตอร์เต้าเล็กทุยไอ้เต้าตัวเล็ก กินอันนี้ก่อน เฮ้ย ตรงนั้นมีกล่องด้วยว่ะ ว้าว ไหนๆก็มาก็เอาไปหน่อย เจ็ดทับสิบเจ็ดอันนะ ตอนนี้
quite content to dine on whatever
ได้บอกก็มีว่ะ ขอไปเอา quest ก่อนนะ นี่ไง สิบตัว แป๊บเดียวครับ เรียบร้อย เลเวลสิบสี่โอ้ย โอ้ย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 ไอตัวเล็ก โอ้ยโอ้ย มัน มัน โอ้ย มันหือนะ มันหือลือจังเลย อ่ะไปก่อน โอ้ยโอ้ยมาอีกแล้ว โอ้ยโอ้ยมา มา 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 ดูเหมือนว่า quest ด้านซ้ายเราก็คือจัดการตัวนั้นป่ะ แต่เราไม่สนใจนะเดี๋ยวเรามาใหม่ quest หมดหรือยังวะ นี่นี่นี่อย่าบอกนะต้องกลับไปที่นี่นะ เพราะว่า quest ตรงนี้ไม่มีแล้วครับ quest มันไปอยู่นี่ โอเค กลับไปเยือนบ้านของเรากัน ยังจำและไม่เคยลืมเลือนนะ บ้านหลังนี้
Absolute serenity.
โอ้ ออกทางไหนวะลืม อ๋อนี่ไง ไป เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนออกไปขอเปลี่ยนฟันกรามแป๊บนึง ใส่เป็นอันเดิมเลยนะ เป็น ฟันชาโดครับ เพราะว่าชอบความแรง อัพให้ด้วย เราเยอะไง เฮ้ย อัพได้อีกว่ะ อัพไปเลยแล้วกัน อัพไม่ได้ครับ อุ้ยตันว่ะ นี่ตันแล้วว่ะ เฮ้ย ลำตัว อันนี้ต้องใช้แร่ธาตุครับ Let's go ออกมา อ๋อ ทำไมมันมืดมืดวะ มันค่ำแล้วเหรอ โอ้ บรรยากาศ บรรยากาศที่เก่าที่เดิมของเรานะ ที่เคยมา อะไรวะ มีเกลื่อนอย่างกับขยะ อ๋อ ระบบนิเวศนั่นเอง ปลาดุกนะ ปลาดุกนี่มันเป็นปลาที่มันเป็นปลาขยะนะครับ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เวลาที่ปลาดุกมันมีเยอะนะครับ ปลาดุกมันกินปลาอื่นนะครับ ปลาเล็กปลาน้อย เท่าที่ได้ยินมานะ โอเค เรามาจัดการระบบนิเวศ เออ มา เฮ้ย ลุงเข้ครับ ผมมาเยี่ยมนะ ผมโตเป็นหนุ่มแล้วนะ ลุงเข้นะ จะเอาใช่ปะ ลุงเข้ทักทายกันอย่างนี้เลย ไม่เอาดีกว่านะ ลุงเข้ เฮ้ย รู้นะ รู้นะว่าหิว แต่ดูขนาดตัวเราก่อนนะ อย่าเด้อ จะเอาใช่ปะ มา เอาก็เอา เอาตัวเล็กก่อน เวลแปด เวลแปด ไหนเอ่ยหึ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  หืมหืมหืม เป็นไงครับลุงเข้เจอกันโลกหน้าครับกินปลาดุกครับสิบตัว อืมนี่มันแรงจริงๆนะฟันชาโดว์โคตรแรงเลย ปลาดุก เฮ้ยลุงเข้อีกแล้วอ่ะ เฮ้ยขอโทษโทษโทษมันไปโดนไง มันห้ามใจไม่ได้เลยนะเจอก็อยากฆ่าเหลือเกิน ว่าทำเราไปเยอะไงลุงเข้แม่ เข้ามาก็ตายนะบอกเลย เฮ้ยหลบครับ อ้าวไม่ได้คาบไปกัดลุงเข้ไปกัดปลาเฉยเลย ดำลงไปใต้น้ำมา ไหนเอ่ยลุงเข้กัดแบบไม่พักเฮ้ยเมาเมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเรื่องครับตัวนี้เอาเรื่อง ไม่เท่าไหร่นี่ว่า สวบไปก่อนแล้วกันนะ อีกหนึ่งตัวไป ลุงดุกลุงดุกเฮ้ยปลาดุก เสร็จสิ้นรับ quest แบบต่อเนื่องกันเลยแม่น้ำแห่งอาหารครับจัดการปลาดุกอีกแล้ว มา สักเท่าไหร่กันเชียวนะ ปลาดุกมีเจ้าถิ่นปะ มีก็กินไปก่อนครับอ๋อนี่เป็นเต่านี่ว่ะกินปลาดุก ปลาดุกเอ้ยตรงนี้เพียบว่ะเอาก่อนแล้วกันนะ มา มา เฮ้ยมีเจ้าถิ่นเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวเดี๋ยวนะอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งมานะลุงเคนะ มาก็คือเจอกันโลกหน้านะครับ เฮ้ยมาว่ะอ๋อไม่ใช่อันนี้ปลาปลาเล็กปลาน้อย กินไปก่อนครับไม่เท่าไหร่นี่ว่า กินรัวๆกินเข้าไป เออยังไม่ยังไม่รู้ยังไม่รู้ว่าเรามา เหมือนมันมาเลี้ยงปลาดุกนะครับลุงขี้ อ้าวเสร็จ quest แล้วเหรอก็ไวเกิน เอาว่ะ quest ต่อไปแบบตึงจัดนะครับชื่อโคตรไอ้เข้ลอตต้าโรซี่เย้เค เป็นจระเข้เจ้าถิ่นมานะ โอ้ยมาแล้วว่ะมาเป็นโอ้
Bayou Bronx,
ผูกโบด้วยว่ะ
the American alligator.
เอเปกจระเข้ฮัลแล้วไปไหนเลยอ่ะ ไปไหนอ่ะตรงนั้นเลย เฮ้ยลูกสมุนมันเยอะจังวะ ไม่วันนะ ก็เข้ามา เฮ้ยตัวใหญ่อย่างวะโอ้ยเวลยี่สิบ มา มาอุ้ยน่ากลัวว่ะเฮ้ยหลบไปก่อนหลบไม่ได้อะดิ สะบัดสะบัดหนีเดี๋ยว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 ขออาวุธด่วนขอปลาดุกหน่อยเอามาขว้างเป็นตะกร้อ ไปเข้าไปไงอืมเมามัวเมาเอาอีกเอาอีกเอาอีก ต้องล่อไป ที่แบบว่าปลาเยอะๆครับ จะได้ใช้ประโยชน์จากตะกร้อนั่นเองแต่ว่าจระเข้มันเยอะจังวะ อันนี้ไม่ได้อันนี้เวลหนึ่งไม่ได้ว่ะไม่สุดไม่สุด เอ๊ะปลาดุกเวลสามเอ้าไม่มาวะเฮ้ย ไม่มาก็เข้าไปครับเอาเลยแล้วกันนะ อย่าไปกลัว กินเอ้ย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  หมดก่อนต้องลงไปใต้น้ำครับสู้ยาก เฮ้ยนี่หลบเป็นไงเฮ้ยมันลูกสมุนกระจอกมันมันเอาอ่ะเมื่อกี้ เนี่ยเนี่ยเนี่ย กินก่อน เฮ้ยยังไงสวน ค่อยๆตอดไปครับ โอ้ลูกกระจอก ลูกกระจอกมาเพียบเลย มา จะหลบ จะหลบยังไง เอาดิงาบดิ เฮ้ยเป็นไงหลบหลบมาก็สวนอุ้ยไกลเกินยังได้อยู่ ยังได้อยู่ครับยังได้อยู่ ลงมาใต้น้ำเด้อเฮ้ยเอามาจากไหนอะ เออสะบัดก่อนเดี๋ยวตาย เฮ้ยตึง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  สวนไป กัดได้กัดก่อนครับ เฮ้ย สู้แบบสูสีมาก ไม่โดนไงสวนครับสวนสวนสวน แล้วก็มา ตั้งหลัก เฮ้ยหายไปไหนวะ เอานี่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  เฮ้ยจะตายแล้วนะ จะตายนะนะโลนะนะ โลไง โลตัส โลตัสโลกู้โตพี ยังไงจังหวะนี้ฆ่าไปก่อนกัดรัวๆก่อนครับเฮ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยวน้ำไม่สู้เดี๋ยวน้ำไม่สู้ เฮ้ยเฮ้ยมันไปไหนวะนะ อย่าพึ่งดีน้องโรซี่ โรซี่จ๋ามาหาพี่หน่อย เฮ้ยแขนขาดนะนะแขนขาขาดไปหมดละ เปิดก่อนได้เปรียบเฮ้ยไปไหนวะ นี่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 อืมอืมอุ้ยฟาดเจ็บเหมือนกันนะเราอ่ะฟาดเจ็บเหมือนกันนะเราอ่ะ เอ้ย ปั๊บ
For decades, Rosie has been a star in Big T's Bayou Buddy stunt show.
เออ สะเทินน้ำสะเฮ้ย อะไรวะเนี่ย สะเทินน้ำ สะเทินบก
But our shark is far too young to appreciate Rosie's classic.
อะไรวะ ที่บอกนะปะตีนโอเค quest อยู่ สองพัน เมตรนะครับกลับไปบ้านก่อนแล้วกัน
Environmental degradation is a
ว้าวกลับ มาที่บ้านของเรา
conflict of all varieties.
ทะเลสาบ Dead Hearts เอา quest เราไปอยู่ไหนวะเก้าร้อยเมตรเด้อ จะบอกได้อยู่ทะเลสาบ นี่ไงอยู่ทะเลสาบอยู่ด้วยกลับอีกหลังหนึ่งครับโอเคขอดูซิว่าสะเทินน้ำสะเทินบกมันคืออะไรกันนะเอานี่ไง ความเร็วในการเคลื่อนที่บนบกนะอ๋อมันก็คือเอาไปเดินบนบกนั่นเอง แบบเกยตื้นนะครับโอเคไม่จำเป็นเท่าไหร่วะเรามาอัพนี่ครับ นี่ บวกเปอร์เซ็นต์กันหน่อยเต็มปะเนี่ย ตันแล้วครับฉลามเสือของเรา เวลสิบสี่ใกล้จะเวลห้าสิบห้าแล้วโอเคไปขอไปทำอีกสัก quest ก่อนนะฮะแล้วก็เข้ามาปิดเคฟกันไหนเอ่ย quest ของเราอยู่ด้าน ไหนวะเอาตรงนั้นสามร้อยเมตรครับไปเอ้ยอันนั้นมันอะไรทางผ่านของเราพอดีนะเป็นกล่องนะตรงข้างหน้า เข้าไปเลยแล้วกัน เออเวลสิบห้าครับท่านผู้ชม
And a shark stomach.
ม
It's true,
นี่เปิดได้ครับ
the ocean's garbage.
ตัวเราจะไป quest นี่เหรอ quest อีกฝั่งหนึ่งใช่ปะ อันนี้ได้ใช่ปะเฮ้ยนี่นี่นี่ทางผ่านเก็บของไปด้วยครับ อืมเรียบร้อยเฮ้ยฉลามมาโกะ อาริกาโตะคอนไซมัสมา จะเอาก็เข้ามาครับอืม อืมกัดไปก่อน จะเท่าไหร่กันเชียว เฮ้ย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 พนมเฮ้ย พนมก็ไม่ได้ดูตัวเลยนะ อืมไม่ได้ดูตัวขนาดตัวของตัวเองเลยนะว่าสู้ไหวหรือเปล่า ขี้ขวาเตะตะกร้อมา นี่ไงโดนไปดิเอาอีกสัก ลูก ไหมล่ะมาโกะคุงเอ้ยมาโกะจัง ฉลามมาโกะ อาริกาโตะโคไซมัส มา อีกสักลูกเป็นไง อืมเด็กหนึ่งตัวปะเห็นเมื่อกี้ เอาให้หมดครับไหนเอ่ย ตัดลูกกระจอกไปก่อน ตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฟาดไปเต็มเต็มหัว เฮ้ยเฮ้ย โอ้ย ชอบมันขึ้นมันเหนือน้ำจริงเลยนะ
Are easily identified by their conical snout.
ไม่ชอบ เลย เฮ้ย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 ไวไวไวมาโกมันไว ไวก็ไม่เท่าพี่นะน้องไวก็ไม่เท่าพี่นะน้องขอบเตะแล้วก็ โดนปะไม่โดนว่ะเฮ้ยโดนอยู่ เฮ้ย เฮ้ยไปไหนวะ ยังไงพวกเฮ้ยเฮ้ยเอาเอาเออกัดไปก่อนครับ โดนไม่โดนกัดไปก่อนเฮ้ยมาอีกแล้วครับลูกตะกร้อของเรา ฟาดใส่มาโกะเต็มท้องไปดิ เฮ้
Makos are highly migratory,
ยเรียบร้อยฮะ
to travel across entire oceans.
ไปเอาป้ายก่อน ทางผ่านของเรา
While this one would willingly stay in port longer
เออป้ายอะไรเนี่ย
Upon using this
วันหยุดที่ถูกทำลาย
if you experience priapism, do not attempt to improvise your own surgical
อืมลดความนะ โอเคทำ quest นี้ก่อนครับสิบตัว Let's go อีกสองตัวเอาไปไหนไปไหนหมดวะ ไม่เหลือตัวเดียววะ เดี๋ยวนะ เลขตัวหนึ่งมันอยู่ไหนกันนะ อันนี้ปะ ไม่คาเร็ว เอ้าไม่ใช่วะเอาหายไปเลยครับท่านผู้ชมเอางงดิทีนี้เฮ้ยไม่คาเร็วเรามันไปไหนวะ ตัวเดียวนะครับ หายไปเลย เออวะ แล้วจะ quest มันจะเสร็จปะเนี่ยโอเคไม่เป็นไรไปหาที่ปิดคลิปกันก่อนดีกว่านะ ปิดคลิปตรงไหนดีนะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับใครที่อยากติดตามว่าน้องฉลามจะเป็นยังไงต่อไป นะครับกด subscribe กันด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบายครับ